โจนาธานเดวิด ว่าที่หัวหอกใหม่ยูเวนตุส โจนาธานเดวิดกองหน้าทีมชาติแคนาดาวัย ยี่สิบห้า ปีกำลังจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของม้าลายยูเวนตุส ล่าสุด เดวิดเดินทางถึงตูริน เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกาย และเตรียมเซ็นสัญญายาว ห้า ปี ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ เดวิดย้ายจาก Lille แบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญา คาดว่าจะได้รับค่าเหนื่อยปีละ หก ล้านยูโร บวกโบนัสอีก หนึ่งถึงสอง ล้านยูโร แม้ไม่มีค่าตัวโดยตรง แต่เอเย่นจะรับโบนัสรวมมากกว่า สิบ ล้านยูโร ผลงานกับ Lille ถือว่าสุดยอด ยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ประตูจาก สองร้อยสามสิบสอง นัด โดยฤดูกาลล่าสุด ยิง สิบหก ประตู ห้า แอสซิสต์ เป็นหนึ่งในดาวยิงที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Lille และพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงปี สองพันยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด และคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง ในนามทีมชาติแคนาดาก็ไม่ธรรมดา ยิงให้ทีมชาติไปแล้ว สามสิบหก ประตูจาก หกสิบเจ็ด นัด ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆ เดวิดคือกองหน้าความเร็วสูง หาช่องดี ยิงคม ใช้ได้ทั้งสองเท้า เล่นได้ทั้งหน้าเป้า หน้าคู่หรือริมเส้น การเคลื่อนที่ฉลาด แถมจบสกอร์เฉียบคม สำหรับแฟนบอลยูเวนตุส เตรียมตัวต้อนรับดาวยิงคนใหม่คนนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลเด็ดๆ แบบนี้ครับ